สุดท้ายนะคะ เราอยากได้รถมือสองอีกรอบนึงแต่คุณภาพดีนะคะ เราก็เลยกลับมาที่นี่อีกรอบนึงก็มาที่มาริโออีกรอบนึงนะคะ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเจ๋งมาริโอมอเตอร์วันนี้เรามีการมาปล่อยรถนะครับ Mitsubishi Triton Double Cab กัน ตอนนี้เราอยู่กับพี่ท่านเจ้าของรถท่านใหม่แล้วนะครับ เรามาสอบถาม ความรู้สึกของคุณพี่กันก่อนเบื้องต้นขออนุญาตสอบถามชื่อคุณพี่ครับ
อ๋อ ก็ชื่อชื่อเปรมนะคะ ชื่อเปรมชื่อเล่นชื่อเปรมนะคะ เออใช่
คุณ คุณพี่เปรมเอ่อเห็นรถหรือว่าสนใจรถของเรามาจากทางช่องทางใดครับคุณพี่
อ๋อต้องต้องบอกก่อนว่าเราเป็นลูกค้าเก่าของเต็นท์ที่นี่เลยนะคะ เป็นเต็นท์ของเป็นลูกค้าเก่าของเต็นท์มาริโอเรานี่แหละนะคะ แล้วก็ได้รถจากที่นี่ก่อนหน้านั้นไปแล้วนะคะหนึ่งคันนะคะ สุดท้ายนะคะ เราอยากได้รถมือสองอีกรอบนึงแต่คุณภาพดีนะคะ เราก็เลยกลับมาที่นี่อีกรอบนึงก็มาที่มาริโออีกรอบนึงนะคะ เลยสาเหตุที่มาที่นี่นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริการนะคะ เจ้าของเต็นท์นะคะ เจ้าของเต็นท์เองนะคะแกก็เป็นคนที่แบบโอเคนะคะในเรื่องของความใจดีของแกเนาะแล้วก็พนักงานเซลล์นะคะ ก็ต้อนรับดีมากนะคะ ใส่ใจตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วเวลาที่เราเดินเข้ามาค่ะ เราเป็นลูกค้าเก่าก็จริงนะคะ แต่ว่าเราเดินเข้ามาสิ่งแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบบังคับเราซื้อนะคะ แต่เขาจะถามว่าเราต้องการใช้รถอะไรก่อนนะคะ เราก็บอกน้องเขาไปน้องเขาก็จะแนะนำว่ามีรถอะไรอยู่ในเต็นท์เราบ้างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็ชอบคันนี้ด้วยนะคะ ก็เลยบอกน้องเขาไปว่าพี่อยากได้คันนี้นะคะ แค่แค่แค่เขาไม่อยากได้คันนี้นะคะ ทุกอย่างก็อยู่ในโฟลแล้วก็ขั้นตอนหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เอกสารก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ เงินไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ วันนี้ก็ได้รถออกไปเลย
ออกรถศูนย์บาทครับผม
นะคะ ซึ่งขอบคุณน้องเจ๋งมากๆเลยนะคะ
โอเคขอบคุณคุณพี่เปรมด้วยครับแล้วก็ตรงนี้คุณพี่เปรมได้รับประกันสูงสุดจากทางร้านไปถึงบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ก็จะมีทั้งหมดนะคะสิบปีที่เราได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแสนกิโลนะคะ เลขสวยมากนะคะ
ครับผมนะครับเป็นบริการดีๆจากทางร้านเป็นสิทธิพิเศษที่จะมอบให้ทางลูกค้าทุกๆท่านนะครับหากท่านใดสนใจนะครับรถยนต์มือสองคุณภาพดีเรียนเชิญมาที่เรานะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณพี่เปรมมากนะครับที่ไว้ใจในมาริโอของเราที่กลับมาออกรถกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้น้องเจ๋งและคุณพี่เปรมขอตัวไปก่อนนะคร
โอเค ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายมามาริโอนะคะ
ับ สวัสดีครับบ๊ายบา
มามาริโอนะคะ
ย